แบบฝึกทักษะประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม วันนี้เป็นทักษะภาษาอังกฤษเล่มสีเขียวค่ะ วันนี้ทำสองหน้านะคะเด็กๆ ทำหน้า สามสิบแปด แล้วก็ สามสิบเก้า ค่ะ อ่านคำศัพท์ตามคุณครูก่อนนะคะ one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านอีกรอบหนึ่งนะ ค่ะสำหรับวันนี้มีแค่สองหน้านะคะ ทักษะภาษาอังกฤษเล่มสีเขียว คุณครูไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย